ฉะนั้นนะครับผ่านมาสองร้อยเมตรสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องขอบอกว่าทีมงานจากจังหวัดบึงกาฬสาวน้อยสาวน้อยเพชรสยามนั้นนะครับขอครับขอขอครับขอ
รถครับหมายเลขทะเบียนครับขอใบไม้งานโนสามเก้าเก้าและขอทะลองครับขยับรถให้ด้วยครับทางวัดเหนือไทยกับมาครับ ครูบาเอกโทรมาสองครั้งนะครับ
ออกมาแล้วเอาละครับมาดูสิว่าเรือเที่ยวที่สี่สิบแปดตามตารางการแข่งขันลงเรือทีมงานพรคูบาโจสองจากศรีสงครามเจอทีมงานสาวน้อยเพชรสยามจากจังหวัดบึงกาฬดูสิว่าลูกแม่น้ำเดียวกันกันคู่ลูกแม่น้ำเดียวกันเป็นคู่ดูไหมตอนนี้พรคูบาโจพรคูบาโจสองแล้วน้ำแดงเรือไปแรงแซงขึ้นมาไปแรงแซงขึ้นมาทำได้หรือไม่ได้ตอนนี้สาวน้อยเพชรสยามจากบึงกาฬไปแรงแซงขึ้นมาแล้วจ้า
โอ้ แล้วครับดูจากการพายแล้วต่างฝ่ายต่างก็รู้กันนะครับว่าใครเหนือใครใครดีกว่าใครใครเด่นกว่าใครแล้วต่างฝ่ายต่างก็ปล่อยนะครับปล่อยเข้าเกียร์ว่างครับเดินเกียร์สองปล่อยเกียร์สามออกมาครับเนิบเนิบออกมาแล้ว อยู่นี้ ก็
ก็ต้องบอกเลยครับน่าจะรู้กันครับสำหรับทีมงานพรคูบาโจล่องน้ำแดงครับทีมงานสาวน้อยเพชรสยามจากจังหวัดบึงกาฬก็ถือว่าเป็นการพายแบบมิตรภาพนะครับพายแบบมิตรภาพพายแบบเนิบพายแบบเนิบฉะนั้นนะครับผ่านมาสองร้อยเมตรสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องขอบอกว่าทีมงานจากจังหวัดบึงกาฬสาวน้อยสาวน้อยเพชรสยามนั้นนะครับขอครับขอขอครับขอตัวเรือค่อยปล่อยเรือปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยสำหรับทีมงานพรคูบาโจก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าคูบาโจหนึ่งนั้นเข้าแล้วแต่ว่าคูบาโจสองก็ไม่รู้ยังไงใครก็ต้องปล่อยให้ทีมงานสาวน้อยเพชรสยามจากบึงกาฬ
บ่แพ้แล้วเล่มนี้ค่ะ ได้ตลอดเลยเนาะสี่เรื่องนี้
ไหลเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
เช็ดไทย
ชนะแต่แท้คนเบิ่งซะละ
ผลการตัดสินไม่รอช้าครับตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินสาวน้อยเพชรสยามเป็นผู้ชนะสลาลา
ซาลาลามาซาน
ก็จบการแข่งขันในเรือสิบสองฝีพาย